มาแล้วขบวนผู้เล็กครับเนี่ย นี่อย่างแรกเลยบักแตงบักเคี้ยเคี้ย โอ้ ภาวะโลกร้อนครับลดภาวะโลกร้อน อีแม่ใส่กระสอบหมดต้นเนี่ย เออ กระสอบนะครับ เอากระสอบมาตัดเป็น กระโปรง <laughs> งามของเราอยู่เลยเหรอพวกเราโอ้ย ทางแน่พี่น้องพวกเรา ไปแล้ว อ่าว่างเขา อ่า
ทางนี้ไปทางนี้
ผู้เล็กพลาดไปครับ